สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงความรัก ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะว่า หลังจากจักรวาลขยับ นะคะจะส่งผลทางด้านความรัก ของคุณอย่างไรนะคะ ปรากฏการณ์ที่มีผลกระทบต่อชาวราศีกุมชาวลัคนากุมก็คือการย้ายของราหูนะคะแล้วก็การย้ายของดาวพฤหัสนั่นเองที่จะส่งผลทางด้านความรัก ให้กับชาวลัคนากันนะคะ ชาวลัคนากันนะคะการย้ายนะปรากฏการณ์นี้ส่งผลในเรื่องของ ความรักจะทำให้คุณมีเสน่ห์ แรงดึงดูดมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ แต่คุณต้องเลือกให้ดีๆนะคะชาวราศีกุมนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าราหูทับตัวไง ชาวกุมมันก็จะทำให้คุณมีเสน่ห์เร่าร้อนดึงดูดผู้คนเข้ามาเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นข้อดี แต่ คนโสด นะ ก็คือ ต้องเลือกให้ดีๆ ต้องใช้วิจารณญาณนะ ชาวราศีกุมนะคะมันเยอะจนทำให้คุณอาจจะแบบว่าเลือกไม่ถูก ข้อระวัง คนที่มีคู่แล้ว นะคะคุณจะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยที่ไม่ตรงกันไม่เข้าใจกัน มันจะเกิดปัญหาได้ นะคะ บางทีคนนี้คิดอย่างนี้พูดอีกอย่างหนึ่งอีกคนนึงไปตีความหมายเป็นอีกอย่างหนึ่งทำให้คุณไม่เข้าใจกัน ทำให้มีเรื่องบาดหมางกันไม่เข้าใจกันได้นะคะเพราะว่าอิทธิพลของราหูได้ด้วย นะชาวราศีกุมนะคะอันนั้นเป็นในมุมมองของทางด้านดวงดาวที่มีผลต่อในเรื่องของความรักแล้วก็ชีวิตคู่ของคุณนะคะเราจะมาดูมุมมองในทางด้านไพ่ยิปซีและไพ่รักออราเคิลบ้างนะคะว่าไพ่ต้องการบอกอะไรกับคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับการอ่านดวงนะคะแบบไพ่ ยิปซีและไพ่รักเนี่ยเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะขอให้ชาวราศีกุมลัคนากุม รับแต่พลังงานด้านดีและพลังงานด้านบวกกันนะคะ ต้องขอขอบคุณนะชาว ราศีกุมนะคะ แล้วก็ชาวลัคนากุมทุกๆท่านนะ ที่ให้การสนับสนุนช่องหมอดาวมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ชาวกุมทุกๆท่าน นะคะ ประสบความสำเร็จ มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีโชคลาภก้อนใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สาธุ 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 ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่รักออราเคิล บารมีขององค์พ่อพิฆเนศ บารมีขององค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาว ราศีกุมความรักในเดือนมิถุนายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีกุมด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีนะ นะคะ ชาวราศีกุมในเรื่องของความรัก ตัวตนของคุณคิดอย่างไร เขาคนนั้นคิดอย่างไร เขาคือใครกัน นะ ในช่วงเดือนมิถุนาขอพลังงานไพ่ค่ะ เราจะมาดูสิคะว่าตัวตนของคุณเป็นยังไงชาว ราศีกุมนะคะ ไพ่ใบแรกชาวราศีกุม นะ คุณได้ไพ่ The Empress เนี่ย บ่งบอกถึงความมีเสน่ห์ความเพียบพร้อมนะ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ หลังจากดาวย้ายนะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆ คุณจะเป็นที่หมายปองของผู้คนมากๆนะ ชาวกุมไพ่ The Empress เนี่ย เป็นที่หมายปอง เป็นที่ถูกตาต้องใจ โอ้ นะคะ สำหรับเพศตรงข้ามนะ คุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะ ชาวกุม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็จะมีคนที่แบบว่า อยากจะ อยากจะได้คุณเป็นเจ้าของอ่ะ เออ นะคะ อยากจะครอบครองคุณ นะ อยากจะมีคุณเป็นเจ้าของ เออ นะ ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าของคุณด้วยนะ เขาก็อยากมีคุณเป็นเจ้าของครอบครองจิตใจเขาเช่นเดียวกัน นะคะ ไม่ได้ว่าหวังแค่เพียง เอ่อ เรือนร่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้คุณมาดูแล อยากให้คุณมาเทคแคร์เอาใจใส่เขาเช่นเดียวกัน คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูด นะ คุณจะดูเพียบพร้อมมากๆนะคะ เพียบพร้อมทั้งหน้าตารูปร่าง การงานหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการ วางตัวนะ ชาวราศีกุมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดูเพียบพร้อมมาก ชาวกุมหลายๆคนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้หรือ เอ่อ อยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะ เป็นผู้บริหาร นะ เป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ นะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อม มีฐานะนะ ชาวราศีกุมนะคะ The Empress เนี่ย มีแต่คนหมายปองคุณ มีแต่คนอยากได้ นะ ไพ่ใบต่อมา ไพ่อะไร The Hermit ชาวกุมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวลัคนากันได้ The Hermit เนี่ย เป็นกุม ราศีกุมก็จริงแต่เป็นลัคนากัน นะคะ ลัคนากันก็คือมีความเชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเป็นคนที่มีความเก่งตัวยงในเรื่องนั้นๆนะคะ หรือเป็นครูบาอาจารย์ เป็นที่ปรึกษา เป็นหมอ เป็นแพทย์พยาบาลได้ นะคะ ชาวกันเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ดูภายนอกเหมือนเป็นคน friendly เข้ากับคนอะไรได้ง่ายเนี่ยมีอยู่ในชาวกันน่ะ แต่ในบางมุมคุณจะ introvert นะคะ ชาวกันบางทีคุณจะแบบชอบอยู่เงียบๆนะคะ บางครั้งคนที่มาเป็นเพื่อนคุณหรือปฏิสัมพันธ์กับคุณเขาเดาใจคุณไม่ออก เพราะว่าเวลาคุณอยู่ข้างนอกเนี่ยคุณก็แบบสนุกสนานสวนเสเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์อะไรแบบได้หมดนะคะ แต่บางมุมเนี่ยคุณก็จะเป็นแบบ เป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง นะคะ เป็นคนเงียบๆ เป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะ เป็นพวกวัดก็เข้าเหล้าก็กินนั่นเอง นะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น สวนเสเฮฮาปาร์ตี้ นะคะ แต่พอสวดมนต์ไหว้พระนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งเลย นะ ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีทั้งในมุม ปฏิบัติธรรม มีทั้งในมุมแบบสวนเสเฮฮาบันเทิงนะ บางมุมก็ introvert นะ ชาว ราศีกุมนะคะ Hermit นี่คือคุณเป็นคนที่มีของนะ มีของมีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าองค์พ่อแก่พ่อปู่ฤาษีนะคะ หรือองค์พญานาคนะคะ บางคนถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ขอพรท่านจะให้พรคุณนะคะ ชาวกุมในช่วง เดือนมิถุนายนนี้นะ คนมีของคนมีครูนะ ไพ่ใบต่อมานะ ห้าเหรียญเนี่ยชาวราศีกุมนะคะ บางคนก็โสดมานาน บางคนก็แบบไม่มีแฟน นะ บางคนก็แบบเลิกราจากแฟนเก่ามาแล้ว นะคะ ช่วงนี้ก็ครองโสดอยู่ ยังไม่มีใคร เออ นะคะ ห้าเหรียญเนี่ยรู้สึกความรู้สึกไม่เติมเต็ม ต้องการอยากจะได้ใครมาเติมเต็ม อยากได้ใครมาดูแลนะ คุณก็โหยหาเหมือนกันนะ ชาวราศีกุมสำหรับคนโสดเนี่ย ห้าเหรียญนะ รู้สึกขาด นะ รู้สึกขาด โหยหาแบบไม่แสดงออก <laughs> เออ โหยหาความรักความสัมพันธ์ แต่ก็เก็บอารมณ์ความรู้สึก นะคะ อยากมีคนดีๆ อยากมีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อยากมีใครเข้ามาเติมเต็ม ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกุมบางคนก็ มี ประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดีนะ ห้าเหรียญเนี่ยนะคะ เป็นฝ่ายตามเขาตลอดเวลานะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะ ช่วงนี้คนจะมาตามคุณเยอะมาก นะ Hermit พลังงานของไพ่ Hermit นะคะ ชาวราศีกุมบางคนก็โสดมานานได้นะคะ บางคนก็แบบว่า อาจจะคิดว่า เอ้ย หรือว่าฉันไม่มีใครแล้ว ฉันอาจจะต้องแบบอยู่เป็นโสดหรือ ขึ้นคาน เออ หรือว่าจะไปบวชชีหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ เพราะว่ามีทั้ง Hermit มีทั้งพระนะ มีทั้งไพ่พระ มีทั้งไพ่ Hermit คุณเป็นคนที่สายบุญมากๆ เออ เน้นสวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าบางคนปฏิบัติธรรมปฏิปทานสี่นะคะ เออ บางคนก็ นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมาสายนี้นะ ชาวราศีกุมหรือคิดว่า ตัวตนของคุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับคนสูงวัยที่อายุเยอะกว่า เออ หรือว่าฉันจะ จะเหมาะกับคนที่อายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ดูเหมือนไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการอะไร อยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ในจิตใจคุณนะ ไม่ได้ไขว่คว้า ไม่ได้อะไร แต่ในใจลึกๆก็อยากจะมีคนดีๆแหละ นะคะ ชาวราศีกุม นะ อยากมีคนดีๆ อยากมี คนใจดีมาดูแล คนเข้าใจ ห้าถ้วย เนี่ย ห้าถ้วย ประสบการณ์ความรักคุณไม่ค่อยดี บางคนก็ผ่านการมีครอบครัวอะไรมาแล้วได้ด้วยนะคะ เนี่ย ห้าถ้วยเนี่ย บางทีก็ปิดตัวเอง บางทีก็กลัว ชาวราศีกุมคนโสด บางทีก็กลัวการเริ่มต้นได้ นะคะ ห้าถ้วยเนี่ย คุณอาจจะผิดหวังมาเยอะ อาจจะเจอแต่ไม่ใช่ไม่ใช่มาโดยตลอดเงี้ย คุณเลยกลัวการเริ่มต้น ที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่น่าถึงไพ่แบบ Hermit ไพ่พระเต็มไปหมดนะคะ คุณก็อาจจะมองว่าโอเคนะ ถ้ามันมีมันก็คือมีถ้าใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนาใจคุณอาจจะคิดแบบนี้นะคะ ไม่ได้ไขว่คว้าไม่ได้อะไรมากมายนะ ตัวตนคุณคิดแบบนี้ คุณคิดไปทางในเรื่องของทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ถ้าเจอก็ขอให้เจอคนดีๆ เนี่ยคิดแบบนี้นะคะ อาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือว่าถ้าอยากถ้าเจอถ้าคนที่ใช่จริงๆก็ขอเจอเป็นคนดีคนที่รักคุณจริงๆ ไม่อยากเจ็บไม่อยากมีความทุกข์อีกแล้ว บางคนก็มองว่าแบบฉันก็แก่มากแล้วอายุเยอะมากแล้วขอคนดีๆเถอะ ในเที่ยวสุดท้ายที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมนะ มีไพ่พระ เออ นะ คุณอาจจะเปิดใจให้กับชาวต่างชาติที่อายุเยอะๆก็ได้นะ ชาวราศีกุม อ้าวมาดูสิเขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้นเป็นยังไง ห้าไม้เท้า นะคะ ห้าไม้เท้า ตัวเขาเองเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุลม เป็นคนปรับตัวเก่ง เป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ ไม้เท้าเนี่ย ชาวธาตุลมเข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะ คุณอาจจะเจอคนแบบเมถุนตุลกุมเหมือนกันกับคุณได้นะคะ เป็นธาตุลม เป็นคน friendly เป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสร้างรากฐานด้วยตัวของเขาเองนะคะ ไม่ได้มีความมั่งคั่ง ไม่ได้มีความร่ำรวยอะไร แต่อ้อนแต่ออกแบบปาดกัดตีนถีบนะนะคะ เอ่อ เติบโตมาหรือว่ามีทุกวันนี้ได้ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะ กว่าจะมีวันนี้ได้เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยก็คือฟันฝ่ามาเยอะอะไรมาเยอะนะคะ ไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ดู เอ่อ เป็นคนคล่องอ่ะ เป็นคนคล่องพูดคุยอะไรเก่งนะคะ พูดคุยดีนะ friendly น่าสนใจนะคะ คนคนนี้นะ ชาวราศีกุมนะ ห้าไม้เท้านะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนน่ารักนะ เป็นคนน่ารักนะ หุ่นโอเค หุ่นใช้ได้เลยนะ รูปร่างดีนะคะ ไม้เท้าเนี่ย เนี่ย Temperance เป็นคนไกลนะ ชาวราศีกุม คุณจะเจอคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือว่าเขาคนนั้นเป็นชาวต่างชาติ อ่ะ Temperance เนี่ย คือเขาก็ ไม่ได้เติบโตในถิ่นที่เกิดหรอกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าเป็นคนต่างชาติมาทำงานในประเทศไทยก็ได้ นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติที่ไปทำงานอีกประเทศหนึ่งในประเทศที่สามอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ กลุ่มคุณอาจจะเจอพบรักทางไกลอยู่นะคะ Temperance เนี่ย กำลังคุยกับใครอยู่ อืม เขาคนนั้นเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนพูดคุยเจรจาดีนะคะ ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับองค์ องค์กรระหว่างประเทศก็ได้นะคะ หรือ พบเจอกันทางด้านโลกออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะ ไพ่ใบต่อมา เก้าถ้วย เขาเนี่ยก็เป็นคน friendly นะ เป็นคน friendly เป็นคนคุยเก่งนะคะ หรือเป็นคนที่กำลังแบบ เปิดใจให้กับความรักนะคะ เขาอาจจะคุยหลายคนนะ ชาว ราศีกุมนะคะ เหมือนดวงดาวเลย นะ เขาอาจจะคุยหลายคน คุยกับคนนู้นด้วย คุยกับคนนี้ด้วยนะคะ friendly เป็นอะไรที่แบบยังเลือก ยังดู ยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ Princess นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เปิดโอกาสพูดคุยให้กับตัวเอง เปิดทางให้กับตัวเอง แต่เขาก็มีความเป็นคนที่ จิตใจดีนะ ชาวราศีกุมนะคะ เขาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ เอ่อ ครอบครัวรักนะคะ เป็นคนที่ครอบครัวคาดหวัง เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เออ นะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่นำความสำเร็จมาสู่วงตระกูลของเขา นะคะ คนคนนี้นะ น่าจับตามองนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะ เนี่ยผ่านการผิดหวังในเรื่องของความรักมาเช่นกัน เขาถึงแบบ ยัง ยังไม่ให้แบบ ยังไม่ให้ความหวังใครนะคะ ชาวราศีกุมนะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาเช่นเดียวกัน นะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วอะไรมาแล้ว ผิดหวังอกหัก มา สูญเสีย ความรู้สึกมานะคะ หรือว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองมา เขาก็เลย อาจจะกำลังเปิดใจ กำลังพิจารณาความรัก นะคะ อยู่นะ ซึ่งตรงกับดวงดาวเลยนะ ชาวราศีกุมนะ คุณมีเสน่ห์มีอะไรก็จริง แต่คุณอาจจะต้องเจอกับคนคนนี้ที่เขาเปิดใจคุยกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันพัฒนาได้ แต่คุณต้อง ดูดีๆ พินิจพิเคราะห์ดีๆนะคะ แต่หมอดาวมองว่าไพ่อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็จะเลือกคุณ นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วนะ ชาวราศีกุมนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำเจรจาเหมือนดวงดาวบอกนะคะ ไม่งั้นมันจะตีความกันผิดความหมายกันไป มันก็จะทำให้มีความไม่เข้าใจหรือว่ามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะ เราดูซิว่าไพ่รักออราเคิลต้องการบอกอะไรชาวราศีกุมคะอืม คนคนนี้นะ คนคนนี้ไม่ต้องการอะไรเลยนะคะ คนคนนี้ต้องการครอบครัวที่เข้าใจที่มีความอบอุ่นนะคะ ไปไหนไปกันนะคะ ต้องการคู่ครองคนรักที่คอยให้อภัยเขาอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่แบบผิดหวังในเรื่องของความรักมามากๆ หรือว่ามีเรื่องเสียใจหรือว่ามีเรื่องฝังใจในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกุมคนคนนี้ในใจเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ คือต้องการครอบครัวที่มีความอบอุ่น คนรักที่มีความเอาใจใส่เขาดูแลเขา มีครอบครัวที่ดีสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่ขอให้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันไปไหนไปกันนะ ชาวราศีกุมก็ขอให้คุณเจอความรักดีๆ แบบที่ไพ่ขึ้นมาบอกแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ